วิบากกรรมคนเกิดวันพุธ ในภพชาตินี้ที่คนเกิดวันพุธเนี่ย เป็นคนที่ รอบคอบ เป็นคนที่มี วาจาวาทศิลป์ดี หัวการคิดการค้าดีเนี่ย มันเป็นคุณสมบัติในด้านดีที่ติดตัวมาหลายภพหลายชาติแล้วแหละ แต่ในบรรดา ข้อดีที่เรามีนั้นนะ มันมีสิ่งที่แฝงเราอยู่ สองเรื่อง ที่เป็นวิบากกรรมเก่า ซึ่งถ้าเรารู้ ถ้าเรารู้ เราจะ แก้ได้ แล้วก็ไม่ต้อง ไป ทุกข์ใจเพราะมัน อ่ะไอ้เรื่องดีๆเรารู้ตัวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องซีเรียส เรื่องดีนี่เรา มานั่งพูดกันเยอะละ แต่วันนี้อาจารย์จะมาพูดว่าคนเกิด วันพุธนะ มันมีวิบากกรรมอยู่ข้อหนึ่งที่อาจารย์เห็นข้อแรกเลย คือ บางทีอ่ะ จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนเจ้าชู้ โดยไม่รู้ตัว คือตนเองก็ไม่รู้ตัวว่าตนเองอ่ะ เจ้าชู้แบบ เจ้าชู้เงียบ เพราะภพชาติที่ผ่านมาเจ้าชู้แบบโฉงฉาง <laughs> คืออะไร คือในภพชาติที่ผ่านมาคนเกิดวันพุธมีแนวโน้มสูงนะ ว่าจะมีวิบากกรรมหรือว่ากรรมเก่าที่ติดมาทำให้ลำบากลำบนเนี่ยก็คือว่า ไป ไม่จริงใจกับคนมาก่อนนะถ้าพูดตามตรงอ่ะภพชาตินี้ถึงแม้จะพยายามเข้าใจ พยายามจริงใจ พยายามที่จะทำดีกับใครเนี่ย ก็ถูกประเมินถูกตีค่าว่าไม่จริงใจอยู่ดี อ้าวมันก็แปลกนะกลายเป็นว่า ทำไมเราทำดีแค่ไหนอ่ะความดีเรามันจึงไม่ไปปรากฏในใจของคนสักที คนชอบมองว่าเราหยิ่งชอบมองว่าเราเสแสร้งชอบมองว่าเราไว้ตัวชอบมองว่าเรามีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ไม่จริงใจไม่รักใครรักคนไม่เป็นคนเกิดวันพุธเนี่ยนะ จะโดนข้อหาเนี่ยอยู่บ่อยๆ คือในใจเราไม่มีใครรู้หรอกว่าเรา เป็นคนที่รักคนได้อย่างสุดหัวใจเลยนะ แต่ในสิ่งที่คนเขามองเราอ่ะ วันพุธเนี่ยนะ ก็จะถูกแบบ ถูกตั้งข้อหาวันพุธเนี่ยนะ เป็นคนที่รักคนไม่เป็น อยู่แต่ในโลกของตัวเอง ไม่มีใครเข้าไปในใจเขาได้หรอกปล่อยเขาไว้คนเดียวไม่ต้องให้เขา มามีความรักหรอกทำนองนี้คนเกิดวันพุธจะเจอข้อหานี้บ่อยๆ บางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินทองอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ถ้าคนที่อยู่กับเราแล้วเขาไม่รู้สึกถึง ความรักที่ เขาสัมผัสได้ คือเราก็รักแต่ว่าไม่รู้จะแสดงออกยังไงอ่ะ บางทีการพูดเฉยๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เขารู้สึกถึงความรักได้ไง ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> หมายถึงว่า คือความรักเนี่ยมันเป็นนามธรรมไง มันไม่สามารถที่จะ หยิบยื่นให้กันได้อันนี้ความรักนะอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ นั้นคนเกิดวันพุธเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง ความที่เราเขา จะไม่ให้ใจเราแล้วเราก็ มี ความรักลำบากพอมีเสร็จแล้วเนี่ย มันก็รักได้ไม่เต็มที่พวกเราเข้าใจเขาว่ารักได้ไม่เต็มที่ไหมเหมือนกับว่า คนสองคนอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ใช่ไม่รักกันแต่ว่าพยายามรักกันก็รักได้แบบครึ่งๆกลางๆเพราะมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจอยู่เสมอนั่นแหละ มันมีวิบากกรรมเก่าที่ติดมา แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า กว่าเราจะมีคู่เราก็ มีคนไม่ไว้วางใจแล้วถูกตาหน้าว่าเจ้าชู้พอมีคู่แล้วก็รักได้ไม่เต็มที่ความสุขเรื่องความรักก็เลยครึ่งๆกลางๆครึ่งๆกลางๆ คนเกิดวันพุธนี่หลายต่อหลายครั้งมีการค้นพบว่าอยู่คนเดียวรู้สึกเออโล่งใจสบายใจกว่าเยอะ คือมีคู่ก็ได้แต่มีอยู่คนเดียวแล้วน่าจะโล่งใจกว่าเยอะสุดท้ายเป็นคนขี้เหงานะ อันนั้นคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์และวิบากกรรมอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของ การเก็บเงิน ไม่อยู่แล้วก็จะต้องสูญเสียไปกับ การลงทุน ถ้าพูดเป็นหลักเหตุผลเนี่ยมันก็จะวิเคราะห์ได้ว่าคนวันพุธนั้นเนี่ย เป็นคนที่มีหัวการค้าดี พอหัวการค้าดีแน่นอนไม่อยู่เฉยหรอกก็ต้องอะไร ลองไปลงทุนดูใช่ไหม ลองพยายามลงทุนดู ลองทำอันนู้นอันนี้ดูซิว่ามันจะดีหรือเปล่า แล้วแน่นอนเนี่ยพวกเรา ในทุกๆเวทีในทุกสนามในทุกๆพื้นที่ที่เรา ยังไม่เคย ก้าวย่างเข้าไป มันก็จะมีหลุมพรางให้เราจะต้องไปตกให้เราต้องไปลองให้เราไปลองโดนฟันศอกตีเข่าโอ้พอได้แผลแน่พอได้ความเจ็บปวดขึ้นมา ถึงจะจำไง น้องคนวันพุธเนี่ยจะเสียเงินกับการลงทุนกับการที่ต้องล้มลุกคลุกคลานทางด้านเศรษฐกิจการเงินอยู่บ่อยๆไม่หนำซ้ำคนที่อยู่ข้างๆก็ รักเราได้ไม่เต็มที่เลยไม่ใช่ว่าเขาไม่จริงใจหรือไม่ใช่คนดีแต่ว่าเหมือนกับว่า เราเองอ่ะก็ ในใจเราก็ยังเปิดรับความรักได้ไม่เต็มที่มันก็เลยกลายเป็นว่า พอใช้ชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเครียดเรื่องการเงินประกอบกับอ้างว้างเรื่องความรักมารวมกันนี่คือวิบากกรรมที่คนพุทธเจอ บางทีเวลาที่เรารู้วิบากกรรมนะเราไม่ต้องพยายามไปถามหาเหตุหรอกว่าทำไมเหรอเคยทำอะไรมาไม่ต้องแต่ให้เรารู้ว่าอ๋อพอ ผลมันมาออกแบบนี้แล้วเราจะแก้ยังไงใช่ไหมเช่นเราก็พยายามที่จะมีความรอบคอบในการจ่ายเงินการลงทุนคือคนวันพุธเนี่ย เวลาเสียเงินจะเสียเยอะเพราะว่า ไม่ใช่เสียแบบกระปิดกระปอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แต่คนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่ เน้นเรื่องของการทำอะไรได้ดอกได้ผลโดยตรงแล้วบางครั้งมันต้องทุ่มเงินไปเยอะไง เพื่อหวังผลที่ได้เยอะมากกว่าไง มันก็เลยเสียเงินเยอะไง แล้วก็เพิ่มความรอบคอบแน่นอนมีประสบการณ์แล้วใช่ไหมล่ะพอมีประสบการณ์เสร็จอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ใช่เราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็ทำในสิ่งที่มัน ควรจะทำควรจะลงทุน ข้อสอง เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ แน่นอนเราอ่ะจะต้องหยุดความคิดที่เราอ่ะ จะไปเจ้าชู้จะไปชอบคนมากกว่าหนึ่งคนเรื่อยเปื่อยแล้วเราต้องหยุดอยู่แล้วแล้วในทางเดียวกัน เราก็ต้องพยายามทำตัวให้ ให้สอดคล้องโดยการโฟกัสไปที่คนรัก ให้ความสังเกตสังกา แล้วก็ ลงลึกไปในสิ่งที่ เป็นสาระสำคัญของคนรักเราเช่นเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร เราอยู่กับเขาแล้วเราจะทำตัวยังไงให้เขารู้สึกสบายใจที่สุดแต่ถ้าคนวันพุธที่เป็นโสดใช่ไหมก็เตรียมตัวที่จะ มีความพร้อมสำหรับมีความรักอะเช่น ถ้าสมมติเราจินตนาการแล้วกันว่าณวันนี้เราเป็นโสดนะวันพุธนะถ้าเรามีคนรักแล้วเนี่ย เราจะมีพื้นที่ตรงไหนให้คนรักเขาอยู่เราจะมีวิธีการคิดอย่างไรที่แบ่งปัน พื้นที่ในใน แผนของชีวิตน่ะให้คนรักเขามีมีส่วนในการรับรู้ ตัดสินใจร่วมกันมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่เราเตรียมตัวไว้อย่างดีๆขึ้นหนึ่งถ้ามีแล้วแก้ ใช้อะไรที่มันเสริมดวงเยอะแยะสอบถามหลังไมค์ได้แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีก็เตรียมตัวสำหรับการที่จะไปขจัดวิบากกรรมที่เรามีดังนั้น รู้จักระมัดระวังวางแผนเรื่องของการเงินการลงทุน รู้จักที่จะ มุ่งมั่นในคนรักคนเดียวก็จะทำให้แก้ไขวิบากกรรมที่มีได้ด้วยตนเองนั่นแหละส่วนใครที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยนะถอดถอน คุณไสยวิบากกรรมเก่าคำสาบานเก่า การผูกพันกับคนที่ ไม่ดีไม่ใช่แล้วยังติดอยู่ในชีวิต การที่เราไปไม่ถึงไหนสักทีเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าชีวิตมันยังติดมันยังไม่สุดสักทีเนี่ย เพราะวิบากกรรมเก่ามันยังปิดมันยังบังเราอยู่อาจารย์จะเอาชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ย เอามาสวดในเทียนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ซึ่งเป็นเทียนที่ถอนอาถรรพ์กรรมเก่าได้อย่างดีที่สุดแรงที่สุด เรา จะทำการจุดเทียนนี้ที่เทวาลัยต่อหน้าองค์เทพนะ คนที่ส่งชื่อสกุลวันเกิดมาทำเทียนถอนอาถรรพ์กรรมเก่า จะได้เห็นภาพ วิดีโอที่ทำเฉพาะตัวของเรานะเป็นรายบุคคล เราก็อธิษฐานจิตนะให้ชีวิตจากนี้ไป พบแต่ความสุขพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองอันนี้คือสิ่งที่คนเกิดวันพุธนะสามารถจะทำได้ดังนั้นก็ขอให้จากนี้ไปเมื่อรู้ดวงได้ปรับดวงนะได้มีชีวิตที่สุขที่เจริญเป็นต้น